สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมพามาชม Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว High นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ คันนี้ได้เป็นสีดำนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาคันนี้ราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ใครสนใจรายละเอียดคันนี้นะครับ รีบติดต่อมาด่วนๆก่อนที่จะติดจองนะครับ หรือใครอยากชมรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมในคลิปนี้กัน บอกก่อนเลยว่านะครับ ถ้าพี่มาจากคลิป YouTube นะครับ บอกว่ามาจาก YouTube ของผมนะครับ รับประกันไปเลยเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ซ่อมศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินไปให้ด้วยนะครับ หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดอกเบี้ยถูกๆ เริ่มต้นอยู่ สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะครับ เครดิตดีใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวออกรถอนุมัติภายในวันรับรถกลับบ้านได้เลยนะ ซื้อสดได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้มีเล่มสำเนาเอกสารพร้อมแล้วรับประกันโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อมาเดี๋ยวผมพามาชมใน รายละเอียดในคลิปนี้กัน มาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าคันนี้ไฟด้านหน้าจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะ จะมีไฟ daylight มาให้ครบๆนะครับคันนี้ไฟตัดหมอกจะได้เป็นแบบคู่หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะ คันนี้เข้ามาใหม่นะ ยังไม่ทำการปรับสภาพนะ ป้ายทะเบียนยังไม่ได้เลยเห็นไหมนะ บอกเลยเลยว่าเข้ามาใหม่นะครับ ของแท้แน่นอน ยังไม่ทำการล้างไม่ทำการขัดสีหรือทำใด ๆ ทั้งสิ้นนะ เหลี่ยมคมตัวรถแบบนี้นะครับ ชัดเจนไม่มีรอยลักยิ้ม หรือว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้แน่นอนนะครับ มาที่ด้านล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กคันนี้จะได้เป็นแม็ก two-tone นะครับ ปัดหน้าเงาแบบนี้หล่อๆนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังมีมาให้ครบๆ แม็ก two-tone ปัดหน้าเงาขอบ สิบห้า นะครับคันนี้นี่นะยางเดี๋ยวผมดูให้ยางจะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะ ยางปีใหม่นะครับ นี่สัปดาห์ที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ดอกยางเหลือๆนะครับ ยังไม่ทำการล้างนะครับนี่ภายในซุ้มลงซุ้มล้อนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับนี่โช้คด้านหน้าไม่มีรั่วนะครับ ข้อต่อตัวรถแบบนี้แนบสนิทไม่มีอ้านะครับนี่เหลี่ยมคมตัวรถนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคัน กระจกเป็นกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับสำหรับ Toyota นี่นะมีทุกบานแท้ทุกบานนะผมกล้ารับประกันได้เลยนี่ไม่มีการตัดแต่งหรือต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ Smart Entry มีมาให้แล้วนะ มือเปิดจะได้เป็นแบบโครเมียมกุญแจจะได้เป็นแบบ keyless แบบนี้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วยนะครับนี่ด้านบนหลังคานะครับ ไม่มีรอยบุบรอยย่นใดๆทั้งสิ้นนะ สีเสมอกันทั้งคันบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในกัน นะ มาที่ด้านภายในนะครับ ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงแบบนี้ เดินด้วยด้ายสีแดงนะตรงนี้ ด้านตรงนี้ก็จะเดินด้วยด้ายสีดำนะ คุมโทนดำผสมสีแดงแบบนี้นะ แดงเลือดหมูนะ สวยๆแบบนี้รุ่นท็อปนะครับคันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นท็อปเลยตัว High นะ ตัว High ก็จะได้เพิ่มมาเป็น push start นะ push start กุญแจเป็น keyless นะ ล้อแม็กจะใหญ่กว่า ล้อแม็กเป็นแม็ก two-tone นะ แม็ก two-tone นะครับ ขออภัยนะ เมื่อกี้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะ ถ้าเป็นตัว Mid หรือตัว Low นะจะเป็นแม็กขอบ สิบห้า คันนี้จะแม็กใหญ่กว่าเดิม เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับนี่แม็กจะใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาหน่อยนึงนะครับสำหรับตัว High นะ เข้ามาใหม่ยังไม่ทำการปรับสภาพดูได้เลยนะครับ สภาพก็อาจจะมีฝุ่นมีร่องรอยตามการใช้งานแต่ผมพาไปนั่งนะครับ พร้อม push start นะครับ มี push start มาให้แล้วนี่ นี่หน้าจอก็จะได้หล่อๆแบบนี้ไมล์แปดหมื่นหกนะ ขออภัยไมล์น้อยกว่าด้วยไมล์น้อยกว่าเดิมแปด แปดหมื่นหกไม่ใช่แปดหมื่นแปดนะครับนี่อันนี้หน้าจอ touch screen แล้วกล้องถอยฟังเพลงได้ เปิดบลูทูธเชื่อมวิทยุได้หมดนะครับ เปิดบลูทูธเชื่อมวิทยุ ยู เอส บี ได้หมดนะ กล้องถอยมีมาแล้ว เส้นกะระยะมีมาแล้ว แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ครบๆแอร์จะสามารถปรับ auto ได้นะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ ปรับเปิดเป็นแบบ auto ได้หมดนะ ตรงนี้ก็จะปรับเป็นอุณหภูมิกด นี่อันนี้จะปรับความแรงลม ตรงนี้ก็จะปรับอุณหภูมิได้นะนี่นะ สามารถควบคุมได้เป็นเกียร์ออโต้ ตรงนี้ก็สามารถวางโทรศัพท์โทรศัพท์ได้เล็กๆน้อยๆนะ ตรงนี้เกียร์ออโต้เบรกมือ manual ที่วางพักแขนจะอยู่ด้านตรงนี้นะ ที่เก็บของนะ ด้านในตรงด้านนี้ก็จะสภาพดีเลยเบาะนะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้อีกทีนึงนะบงบงเบาะเราซักให้หมดดูแลให้หมดทุกอย่างนะครับ ด้านบนหลังคาดูเลย นี่ด้านบนหลังคานะ ไฟส่องสว่างสภาพสวยกิ๊บๆนะครับหลังคงหลังคาไม่มีรอยเลยนะ รอยยงรอยยันไม่มีเลยนะเดี๋ยวผม test ให้ดูเครื่องเสียงนะครับ นี่พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วด้วย นี่ บอกเลยเลยว่าลำโพงก็ถือว่าใช้ได้นะ เสียงแบบเพราะๆแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงก่อน อ่ะขออนุญาตลดเสียงนี่ ผมลดเสียงนะพวงมาลัยใช้ได้ตามปกตินะ คันนี้เลขไมล์น้อยๆ คอนโซลคอนโซลสภาพสวยนะครับ นี่ กล้องด้านหน้าติดมาให้แล้วนะสำหรับเจ้าของเก่านี่ กล้องบันทึกด้านหน้ามีมาให้แล้วครบๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับใครสาย Vios นะครับ นี่ แล้วก็มีโหมดกันล้อลื่นไถลนะครับ ด้านตรงนี้ body ตัวรถนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะ ดูด้านซอกหัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับนี่ มาที่หัวน็อตฝาประตูฝั่งประตูฝั่งนี้นะ หัวน็อตสวยเดิมกิ๊บๆแบบนี้นะครับนี่นะคำเตือนอะไรสติ๊กเกอร์ยังมีมาให้เดิมจากโรงงานเลย มาดูที่เม็ดอาร์คด้านบนดีกว่านะ นี่นะบอกได้เลยว่าของแท้ของเดิมแน่นอนนะ เป็นรถเดิมนะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะ รถเน้นเดิมนะคันนี้นะรถมือเดียวแน่นอนนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังกันต่อนะ ด้านหลังฝั่งนี้นะครับ ด้านหลังก็จะได้เป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆ เบาะหนังสามหมอนนะนี่นะ ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะ ตรงนี้สวยๆแบบนี้นะ ยังไม่ทำการเก็บงานปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาที่ด้านล้อแม็กด้านหลังนะครับ แม็กด้านหลังก็จะได้เป็นแม็ก two-tone เหมือนกันนะ สภาพดีเดี๋ยวผมเก็บงานให้อีกทีนึงนะ ไม่ต้องห่วงนะ ดูแลให้หมดทุกอย่างนะครับ เก็บงานผมแจ้งช่างให้หมดนะ ปรับตรงไหนบ้าง ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ จองให้ทันนะสำหรับคันนี้ ตัว High มีเข้ามาน้อยนะสำหรับตัว High หรือว่าตัว Mid เรามีนะ แต่ตัว High เราเข้ามาน้อยมากๆ ไฟด้านท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะ นี่หล่อๆแบบนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังถึง สอง จุดนะ ถ้าตัว Mid จะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะ มีแค่กล้องถอยนะ ด้านหลังไล่ฝ้ามีมาให้ครบๆนะครับคันนี้นี่กระจกก็เป็นกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านท้ายก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงด้านท้ายก่อน เปิดให้ดูนะครับ นี่เปิดจากด้านตรงนี้ได้เลยนะเปิดด้านท้าย นี่เดี๋ยวผมพาเปิดนะครับด้านท้าย นี่ด้านท้ายของ Vios ก็จะกว้างๆนะครับสามารถเก็บของได้เยอะนะเป็นรถที่ขี่ต่างจังหวัดก็สบายนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมนะสำหรับ Vios ขี่ต่างจังหวัดได้นะขี่ในเมืองได้ไม่ถึงไม่ถือว่ากินน้ำมันไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะนี่เดี๋ยวผมให้ดูด้านท้ายนะก็จะมีแม็กยางอะไหล่มาให้นะเดี๋ยวผมดูแลทำความสะอาดให้หมดนะด้านล่างตรงนี้ก็ทำความสะอาดนะครับรอยซีลตรงนี้ก็จะเป็นซีลทางมะพร้าวแท้เดิมจากโรงงานเลยนะไม่มีการเคาะทำสีนะครับสวยๆแบบนี้นะครับหัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีการขยับเลยนี่ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับซีลด้านบนเป็นซีลเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมหมดทุกจุดนะครับหัวน็อตกิ๊บๆแบบนี้บอกได้เลยว่าพี่จัดซื้อเรารับรถเข้ามาคุณภาพคัดเกรดแน่นอนนะรถเกรด A เท่านั้นนะไม่มีที่ไหนนะมาถ่ายให้ดูแบบนี้นะพี่ ถ่ายสภาพแรกเข้านะครับมีที่เพชรยนต์เท่านั้นนะที่ผมเท่านั้นนะถ่ายแรกเข้าให้ดู ได้เลยแบบไม่มีปกปิดปิดบังใดๆทั้งสิ้นนะเดี๋ยวพามาชมด้านฝั่งนี้กันต่อ นะ มาที่ด้านฝั่งนี้นะก็จะสภาพสวยเหมือนกันนะแผงประตูแผงประตูนี่นะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ที่วางแก้วน้ำด้านตรงนี้ก็สามารถวางได้นะคอนโซลคอนโซลสวยๆแบบนี้นะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเหมือนเดิมนะตัวเลขตัวถังนะครับแผ่นเพจแบบนี้นะไม่มีตัดต่อนะครับตัวเลขตัวถังตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอนนะครับนี่นะมาดูด้านบนต่อนะครับเม็ดอาร์คนี่ให้ดูได้แบบนี้เลยนะครับสวยๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ อย่าช้านะผมบอกเลยตัวไฮมาไวไปไวมากแล้วราคาไม่ถึง สี่แสนนะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับนี่คุ้มๆเลยนะครับสภาพเหลี่ยมคมตัวรถแนบสนิทแบบนี้สีเดียวกันนะ เป็นสีเดียวกันเลยนะไม่มีสีผิดเพี้ยนใดๆทั้งสิ้นนะผมสตาร์ทรถอยู่นะรอๆแบบนี้นะครับแล้วดูไฟ daylight ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีมาให้นะข้างๆแบบนี้นะครับสวยถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องดีกว่า นี่มาครับเรามาดูสภาพเครื่องยนต์กันยังไม่ทำการปรับสภาพนะบอกได้เลยว่าอาจจะมีฝุ่นตามการใช้งานเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรผมดูแลให้หมดห้องเครื่องถ้าพี่ๆท่านไหนเคยดูคลิปที่ผมปรับคันที่ปรับสภาพแล้วบอกได้เลยว่าหล่อเหมือนกันหล่อเหมือนคันนั้นเลยกิ๊บๆนะครับน้องๆสภาพป้ายแดงแน่นอนเรามาเน้นดู body ตัวรถโครงสร้างตัวรถดีกว่าว่า เป็นยังไงเคยชนมาไหมหรือว่าห้องเครื่องเป็นยังไงมีไหลเยิ้มน้ำมงน้ำมันเครื่องไหมเพราะบอกได้เลยว่าที่อื่นไม่มีถ่ายให้ดูนะแบบนี้นะครับเพราะที่ผมเท่านั้นนะถ่ายให้ดูสภาพแรกเข้านะและหลังทำการปรับสภาพเป็นยังไงราคาเท่าเดิมไม่มีอัพบวกเพิ่มนะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวคล้ายๆกับ Altis นะครับ ถึงว่าทนมากๆนะเครื่องยนต์ทนนะถ้าเรื่องทนเทียบกับ Yaris นะ Yaris Ativ อย่างนี้นะก็อาจจะทนกว่าอัตราเร่งดีกว่าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะแรงม้าเยอะกว่าแรงบิดดีกว่านะอาจจะกินน้ำมันกว่านิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเทียบกับแรงบิดหรือว่าการขี่ทางไกลนะ Vios ขี่ดีกว่านะถ้าขี่ออกต่างจังหวัดต่างจังหวัดนะ Vios ทำได้ดีกว่านะครับ ดูสภาพเครื่องยนต์กันดีกว่านะ ไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะครับ ดูได้เลยเครื่องแห้งๆ ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องไม่มีการสั่นคลอนหรือว่าใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ นี่ซุ้มโช้คโลโก้มอกมีมาให้ชัดเจนนะยางเบ้าโช้คอยู่ในสภาพดีนะคานด้านนงด้านหน้านะครับ นี่แนบสนิทแบบนี้ไม่มีบิดเบี้ยวนะนี่นะคานด้านซ้ายด้านขวาดูได้เลยรูคมๆนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวตัดแต่งหรือใด ๆ ไม่มีนะครับซุ้มชงซุ้มโช้คฝั่งนี้สภาพสวยนะครับนี่แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจบอกมาจาก YouTube นะของแถมพิเศษมากมายนะครับ หัวนงหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะครับ เราเน้นโครงสร้างเดิมนะ เน้นโครงสร้างเดิมแล้วรถคุณภาพเกรด A แล้วบอกได้เลยว่าหลังทำการปรับสภาพเก็บรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะราคาเท่าเดิมนะไม่มีอัพเพิ่มแน่นอนนะครับ มาดูที่หัวนงหัวน็อตด้านซ้ายด้านขวาดูได้เลยนะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีนะ ด้านบนก็จะมีคำเตือนมาให้เม็ดอาร์คมีมาให้ครบๆรอยซีลจะเป็นซีลแท้เดิมจากโรงงาน ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีการเคาะทำสีนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ฟรีดาวน์ได้จัดได้เต็มนะ บอกได้เลยว่าพี่เครดิตดี ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะครับ พี่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะครับ ผมมีบริการที่พี่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะ อยู่ต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกภายในประเทศไทยไปได้หมดนะครับ ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ หรือพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกรับรถนะผมมีบริการรถสไลด์ ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆด้วยนะครับ ถือว่าครบครันจบในที่เดียวนะ ราคาดีๆ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะ พี่ ดูเลยแต่ผมลงคลิปไปประมาณ ไม่เกินอาทิตย์นะ ติดจองแน่นอนนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย หรือ ไอ ดี Line ที โอ บี พี ดี เอ ภาษาอังกฤษนะครับ ผมทิ้ง ไอ ดี Line ไว้ด้านล่างนี้นะครับ add เข้ามาโทรเข้ามาทักเข้ามาสอบถามมันก่อนได้นะสำหรับ Vios ใช้สาย Vios นะ เรามีเข้ามาเยอะนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจเป็นตัว mid ตัว high แบบนี้นะครับแจ้งเข้ามาได้เลยอยากได้เป็นสีไหนสีขาว สีบรอนซ์สีแดงหรือว่ายังไง แจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวผมดูในสต็อกให้ถ้า บอกเลย Vios ตอนนี้มีประมาณ ยี่สิบ กว่าคันบวกๆนะ มีเยอะมากไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นก็มีนะ หรือว่าแสนต้นๆ ราคาดีๆ ผ่อน หกเจ็ดพัน เท่านั้นนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เป็นรถรุ่นอะไรรอกดติดตามไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ